สำหรับคลิปนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง นะก็ เรื่องความรู้พื้นๆในสัมมัญญาบัพพะ ค่อนข้างจะเน้นไปใช้ภาษาตามสำนักตาม แนววิธีการหน่อยอันนี้อาจจะผู้ที่เจริญแนวอื่นอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง ก็ ทดลองฟังดู คือแนววิธีการปฏิบัติสัมมัญญาบัพพะก็คือครูไว้ว่าเข้าเหยียดไว้ออกครูบาอาจารย์สอนให้ยกมือแล้วกำหนดความรู้สึกในมือ มันมีความเสียวความรู้สึกในมือเนี่ยก็เรียกว่าฐานกายและความรู้สึกเนี่ยเป็นส่วนของในกาย หรือถ้าจะน้อยสติที่ละเอียดเข้าไปอีกนิดก็ไปเห็นก็เรียกว่ากายวิญญาณคือความรู้สึกมันมีทั่วทั้งมือ แล้วโบกมือไปในอากาศมันจะมีเสียววุบวับวับวุบวับนั่นแหละคือกายวิญญาณแต่มันก็อาศัยกายมหาภูตรูปก็คือกายหยาบนี้ ส่วนอุปาทายรูปก็คือกายวิญญาณที่เป็นส่วนละเอียดเข้าไป นั่นแหละเราก็แค่เราจะหนักไปทางเราจะเน้นไปทางกำหนดที่มือนี่ก็กำหนดที่มหาภูตรูปเป็นอารมณ์ นะก็มีหลักที่แข็งแรงดี แต่ถ้าคนจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเนี่ยกำหนดเน้นไปที่กายวิญญาณคือตัวความเสียวความรู้สึกภายในที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวูบหนึ่งวูบหนึ่งความเสียวความรู้สึกเนี่ยขันธ์ห้าเราจะเห็นว่ามันก็เรากำหนดที่รูปละเอียด ความเสียวความรู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชั่วขณะ เรากำหนดแค่ความรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยหรือกำหนดนึบหนึ่งนึบหนึ่งนึบหนึ่งซึ่งเราก็เห็นมือซึ่งอยู่เป็นกายนอกเป็นมหาภูตรูปกับความรู้สึกที่กายนอก กำหนดความรู้สึกที่มือนึบหนึ่งนึบหนึ่งระหว่าง ถ้าเรายกมือเนี่ยแบมือเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีก่อนมันจะพ้นจากกันเนี่ย มันจะมีนึบหนึ่ง นึบหนึ่งนึบหนึ่งก่อนมันพ้นจากกันเนี่ยนึบหนึ่งไอ้ความเหนียวนั่นน่ะก็คือความรู้สึกนั่นเอง นึบหนึ่งแล้วเอาตัวนั้นเป็นอารมณ์ทำไปทั้งวันทำไปเรื่อยๆเนืองๆหรือความเสียความรู้สึกเนืองๆเนี่ย พอเราสติอยู่ตรงนั้นมากๆเข้ามันก็เกิดสมาธิ สติหนึ่งครั้งได้สมาธิหนึ่งหน่วย เราก็ยังเห็นไม่ชัดเจนสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่นแล้วก็ฝึกจิตฝึกจิต สติอยู่ที่มือความรู้สึกที่มือจิตมันก็อยู่ที่ความรู้สึกที่มือเนี่ย สติตั้งหนึ่งครั้งจิตก็ตั้งอยู่ตรงนั้นหนึ่งหน่วย เป็นสมาธิหนึ่งหน่วย สติตั้งสองครั้งร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งให้ต่อเนื่องจนชัดเจนและต่อเนื่อง จิตก็อยู่ตรงนั้น นะ100 หน่วยพันหน่วยอะไรแต่มีอะไรสมาธิก็เกิดตั้งมั่นเพิ่มมากขึ้นนะเริ่ม จิตเสวยอุเบกขาเสวยความสงบแล้ว จิตเสวยความสงบ แต่มันยังเป็นการผิวๆเผินๆไม่ใช่ฌานสี่นะ เสวยความสงบ นะ เมื่ออยู่ตรงนั้นเข้ามันได้อารมณ์เข้ามันทรงตัวมากเข้ามันก็ผ่อนวางกำหนดความรู้สึกแบบปล่อยวางมันไม่มุ่งเน้นไม่เพ่งไม่อะไรแล้วมัน สมาธิมันเริ่มทรงตัวแล้วมันก็เกิดการรู้สึกแบบปล่อยวางกำหนดความรู้สึกแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ดูในความรู้สึกที่ชัดเจนไปเรื่อยๆตรงนี้นี่เองมันจะกระเทือนเข้าถึงจิตเพราะว่า พอมันกายสัมผัสเนี่ยกายวิญญาณที่ออกมารับความสัมผัสเนี่ยเย็นร้อนอ่อนแข็งกันมารับความรู้สึกเนี่ยมันจะ ค่อยๆเกิด นะ วิ่งตามกระเส้นประสาทเข้าไป นะจิตวิญญาณก็คือจิตเนี่ยวิ่งตามเส้นประสาท มันเป็นเหมือนกับเป็นพลังงานเป็นกระแสไฟเนี่ย เข้าไปมันก็มีการตึงแขนตึงอะไรต่อมีอะไรแล้วแน่นแล้วเข้าไปรายงานที่ใจในทรวงอก กลายเป็นอาการแน่นหน้าอก ตอนนี้เรามาพูดถึงการยกมือถ้าเข้าสู่ความละเอียดนั้นในฐานจิต ตอนแน่นหน้าอกนะแน่นหน้าอกแล้วก็อาจจะมีแล้วก็เริ่มมีอาการใจเต้นเบาๆอันนี้ก็เป็นฐานกายเหมือนกันหัวใจเต้นเนี่ยแต่สติสมาธิเราเริ่มมีเราเริ่มละเอียดแล้วเราเริ่มเข้าไปเห็นใจเต้นซึ่ง ใจเต้นมันเราไม่เห็นถ้าสติสมาธิเราไม่พอนอกจากเราไปออกกำลังกายร่างกายของเราให้เหงื่อมันออกหรือออกกำลังกายแรงๆหรือวิ่งอะไรเงี้ยจนกระทั่งใจเต้นแรงๆเราถึงจะเห็น อันนั้นเป็นการกระตุ้น แต่ถ้าเราสมมติว่าเรามาถึงใจเต้นด้วยการเจริญสติด้วยการจับความรู้สึกสมาธิถึงแล้วมาถึงใจเต้นเราก็ดูใจเต้นต่อเลยก็ได้ หรือเราจะยกมือ มันก็กระเทือนถึงหัวใจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่คราวนี้ถ้าเราดูใจเต้นเห็นเราก็ดูใจเต้น ใจนี้ก็คือหัวใจ นั่นเองเป็นหัตถยวัตถุ ก็เรียกว่ามโนสัมผัส ตุบหนึ่ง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 เป็นมโนสัมผัส สัมผัสกับอะไรกับหัวใจเต้นหัวใจเต้นมันก็มีตุบหนึ่งแล้วก็มโนเข้าไปรู้ก็คือความรู้ พอดูไปมันมีความแน่นมันเป็นเวทนาเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรือเฉยๆเป็นเวทนาความสวยอารมณ์เนี่ยแน่นหน้าอก บางคนก็เย็นบางคนก็ร้อนบางคนก็เฉยๆอยู่ในทรวงอก แล้วเป็นความรู้สึกเหมือนกันรู้สึกแน่น มีสัญญาอะไรในระหว่างที่เราจะกำหนดสติสัมปชัญญะความรู้สึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปทำให้กิเลสเล่าร้อนมันจะไปคุ้ยเขี่ย ทำให้จิตของเราเนี่ยเห็นนิมิตภาพหรือว่าคล้ายๆระลึกไปในอดีตบ้างเป็นอย่างง้นอย่างนี้เคยทะเลาะกับคนนั้นคนนี้มาหรือเกิดราคะกับสามีภรรยาของเราหรือว่าคนอื่นอะไรมันจะขึ้นมาเลย ราคะโทสะโมหะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนก็อาจมีนิสัยฟุ้งซ่านก็อาจจะมีการปรุงแต่งไปในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นอติสังสยานหรือว่าเป็นอนาคตังสยานนี่ก็เราพูดถึงแค่ในภพชาตินี้เมื่อเข้าถึงจิตแล้ว เพราะว่าใจมันอยู่ที่ใจเต้นหัวใจอยู่ที่หัวใจ ในใจนี่ประกอบไปด้วยเวทนาและสัญญาและก็สังขารการปรุงแต่งแล้วก็ในที่สุดจิตมันก็เข้าไปรับรู้ไอ้สิ่งเหล่านี้ จิตมันมาด้วยนะเจริญสติอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็จิตอยู่ตรงนั้น ไปตามลำดับ1ส่วน100ส่วนพันส่วนแสนส่วนเนี่ยเราเจริญถ้าเราเจริญไม่ต่อเนื่องมันก็ได้ช้า ถ้าเราเจริญชัดเจนต่อเนื่องเนี่ย มันเจ็บจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ยเราพยายามฝืนใจต่อไปเนี่ยปุ๊บมันจะ ก้าวข้ามไปขั้นนั้นไปเลย เราเห็นจิตใจที่ชัดเจนขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นตัวผู้รู้ แต่ผู้รู้เราถูกการปรุงแต่งไปด้วยใจเต้นหรือความรู้สึก ซึ่งก็เป็นการประกอบการปรุงแต่งทางใจ การปรุงแต่งทางใจ ขึ้นมาในแนวที่เรียกว่าเห็นใจเต้นชีพจรเต้นเป็นมโนสัมผัส มันก็จะกลายเป็นเห็นความเมื่อจิตมันเข้าไปรับรู้แล้วก็เป็นการปรุงแต่งแบบใจเต้นมันก็จะเป็นความเกิดดับของจิต เมื่อก้าวขึ้นสู่จากใจเต้นสติอยู่ใจเต้นมากเข้าแล้วนามเข้าไปรู้มากเข้าแล้วจนกระทั่งเข้าถึงจิต มันก็จะเห็นเป็นความเกิดดับของจิตเรียกว่า เป็นความเกิดดับของจิต หรือจะมโนสัมผัสที่ละเอียดขึ้น มโนสัมผัสนี่ก็จะแปลงออกเป็นคล้ายๆกับการรับรู้ทางใจ เป็นมโนวิญญาณ ในระหว่างที่เราดูความเกิดดับของจิตก็ดีดูใจเต้นก็ดีซ้อนกัน มันจะกลายเป็นมโนวิญญาณพุ่งทะลุหลังเข้าไปด้านซ้ายด้านขวาคู่กับไอ้กระดูกสันหลังขึ้นไปแล้วก็ไปที่สมองด้านหลัง สิ่งเหล่านี้เองที่จะทำให้เกิดเป็นสัญญาในอดีต แล้วก็มาสมองด้านหน้าเป็น สังขารการปรุงแต่งคิดนึกเข้าไป แล้วก็ตุงแล้วก็หน่วงที่ศีรษะหน่วงตามตาหูจมูกลิ้นเครียดทั่วกาย ใจก็ สั่นเล็กๆๆๆๆเครียดอย่างนี้บางคนก็ไปติดอย่างนี้อยู่นานก็ทำให้เกิดการดำเนินชีวิตที่ไม่ค่อยสะดวก จะทำงานภายนอกกับภายในมันก็ดึงทำให้หน่วงทำให้เครียดอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ยังติดอยู่ที่แค่ขั้นสมาธิแค่อัตตาแค่เข้าสู่การเกิดดับของจิตแต่ยังไม่ถึงวิปัสสนาก็ยังไม่เห็นรูปนามเกิดดับ ยังมีการยึดมั่นถือมั่นอยู่ จิตใจเนี่ยมาดูมโนสัมผัสแล้วเนี่ยก็เป็นภาษาทางไสงามหรือภาษาทางวิปัสสนาแบบสัมมัญญาบัพพะแล้วมโนวิญญาณ เมื่อเข้าถึงจิตก็เรียกว่าเห็นใจเต้นแล้วก็เข้าสู่เห็นความเกิดดับของจิตนี่เรียกว่าเห็นจิต ก็ได้ปัญญาไม่เกิด ยังแน่นยังเครียดอยู่ยังปรุงแต่งถ้ามันยังไม่ออกตราบใดเมื่อนั้นเนี่ยมันก็ยังเชิดเราให้เป็นเราให้เป็นคนนั้นคนนี้เป็นเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเราก็เหมือนกับเราโกรธเมื่อความโลภเกิดขึ้นเหมือนกับเราโลภเมื่อราคะเกิดขึ้นก็เหมือนกับเรามีราคะ นี่ก็เรียกว่าความโกรธโลภโกรธหลงเกิดขึ้นก็เรียกว่าจิตประกอบราคะโทสะโมหะจิตหดหู่ นะมันก็เกิดขึ้นว่าเราหดหู่เราฟุ้งซ่านเนี่ย หรือเราได้ฌานระวางอารมณ์ได้ถูกส่วน